ยิ่งใหญ่ตระการตากับประเพณีมหาสงกรานต์เมืองตาก
สงกรานต์บ้านเรา
เทศบาลเมืองตากขอเชิญเที่ยวงานประเพณีมหาสงกรานต์เมืองตากณ ลานอเนกประสงค์ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดตากสถานที่จัดงานกาชาดเดิมในระหว่างวันที่ 7-15 เมษายน พุทธศักราช 2568 นี้ ภายในงานชมการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านเชิญชิมช็อปสินค้าพื้นเมืองสินค้าโอท็อปของดีเมืองตากชิมอาหารดีสี่ภาคเลือกซื้อสินค้าพืชผักผลไม้ไม้ดอกไม้ประดับนานาพันธุ์อุปกรณ์เครื่องมือทางการเกษตรสินค้าแฟชั่นชั้นนำจากผู้ผลิตสินค้าราคาถูกจากโรงงานมหกรรมเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านละลานตาพร้อมสวนสนุกชุดใหญ่เต็มบริเวณงาน ตื่นตาตื่นใจกับมหกรรมคอนเสิร์ตความบันเทิงจากศิลปินดังบนเวทีทุกค่ำคืน วันที่ 7-9 เมษายนชมบอลลูนนานาชาติ วันที่ 10 เมษายนพบคอนเสิร์ตจากศิลปินสาวนุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์
หนูชื่อนุ่นมากับเจแล้วก็มากับโบ ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 
วันที่ 11 เมษายนพบคอนเสิร์ตจากวงท็อปสตาร์แบนด์
คืนนี้ฉันจะปล่อยให้ลืมเรื่องที่ผ่าน
ที่ขอให้เลิกสนุก
ไม่ผูกพัน คนโดนใจคนหนึ่งก็อยากจะลืมเรื่องเธอคนนั้น
ที่ขอให้เมา
และชมการแข่งขันชกมวยไทยมวยคาดเชือก วันที่ 12 เมษายนพบคอนเสิร์ตจากศิลปินลูกทุ่งเอกราชสุวรรณภูมิ
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย
และชมการแข่งขันชกมวยไทยมวยคาดเชือก วันที่ 13 เมษายนพบคอนเสิร์ตจากวงท็อปสตาร์แบนด์
อยากมีความหักกับใครก็ได้ก็ได้ให้หัวใจมันฟ้า
ชมขบวนแห่ปาร์ตี้โฟมวงดนตรีสด วันที่ 14 เมษายนพบคอนเสิร์ตจากศิลปินแบงค์เส้นเล็ก
ไม่รักเธอแล้วจะให้ไปรักใครว่าไงอ่ะอยากโทรไปหา จังแต่ตังยังไม่ เติมโปรโมชั่นเสิร์ฟโทรฟรีพอเพิ่งหมดไป อยากจะ say hello
และปาร์ตี้โฟมวงดนตรีสด วันที่ 15 เมษายนพบคอนเสิร์ตจากศิลปินสาวบัวกมลทิพย์
ชอบบรรยากาศโอกาสได้ เมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใจไม่มีเปรียบปราน เลิศลบเตือนดีน้ำแข็งโซดาข้าวอารมณ์รัน ก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อน
และปาร์ตี้โฟมวงดนตรีสด รับประกันความยิ่งใหญ่อลังการโดยทีมงานจูเนียร์อีเวนต์สร้างสรรค์รับประกันคุณภาพ อย่าลืมและอย่าพลาดเทศบาลเมืองตากขอเชิญเที่ยวงานประเพณีมหาสงกรานต์เมืองตากปี 2568 ในระหว่างวันที่ 7-15 เมษายน พุทธศักราช 2568 นี้ ณ ลานอเนกประสงค์ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดตากสถานที่จัดงานกาชาดเดิมพลาดไม่ได้
ตรุษสงกรานต์เรากลับบ้านเราเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้านายายตรุษสงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนใกล้ๆก็ต้องกลับมา สงกรานต์บ้านเรา